ไอ้นี้อันนี้ไปเล่นไหนต่ออะงานร้านได้ยังลูปงานร้านอะ
งัดไปแล้วครับลุงรอรูปใหม่ครับรูปหน้า
ลูปอะไรอะ
รูปงัดร้านครับ
มันมีแค่งานร้านใช่ไหมไม่มีอะไรต่อเลยใช่ปะ
ใช่ครับใช่มีมีมีลุง
อะไร
มีห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่งน่าจะธนาคารครับ
โอเค เงินประมูลแม่งมีอยู่หกสิบล้านมีใครปล่อยเงินกู้ไหมวะ โทรหาประไทยก่อนว่าเงินประมูลแม่งมีเท่าไหร่กันแนวเนี่ยหรือว่าแม่งมีเงินผมอย่างเดียวหกสิบล้าน รถแม่งร้อยล้านขึ้นอยู่แล้วดูทรง ไอ้ไทย ไอ้ไทยเงินเงินแก๊งมีเท่าไหร่อ่ะแล้วไม่ใช่เงินกูอ่ะ
ลุง ครับ ประมาณห้าสิบแปดครับ
ตอนนี้มีห้าสิบแปดใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วรวมของกูไปหกสิบล้านก็ไปร้อยกว่าล้านถูกต้องไหม
ร้อยกว่าครับ
โอเคโอเคโอเค สนับสนุนมาไม่มีปัญหาเว้ยแต่ที่มีปัญหาอยู่คือไม่มีตังค์อ่ะตอนเนี้ย หาเงินไม่ทันอ่ะ เดือนนี้เติมไม่ถึงแสนอยู่แล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยผมโดนค่าบ้านแลกไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยปัญหาเลยคือไม่มีตังค์เนี่ยกูไปถามไอ้เหี้ยสมก่อน ปัญหาเลยคือหลักๆคือไม่มีตังค์อ่ะแลกเอาไปแดกหมดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย เงินหมด อาจจะเติมได้มากสุดเดือนเนี้ยห้าหมื่น เพราะว่าผมจะไม่เอาเงินส่วนตัวมาใช้เด็ดขาดครับเงินส่วนตัวที่แบบว่าเก็บไว้อะเงินที่มันเก็บไว้อะ เอาไว้แบบใช้จ่ายเรื่องลูกเก็บไว้หาหมอกับตัวเองไง แต่เงินที่แบบใช้สุรุ่ยสุร่ายมันหมดไปแล้ว <laughs> ตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย ประเด็นน่ะ คือการเก็บเงินเนี่ยการออมเงินของผมมันจะมีหลายส่วนนะมันจะมีส่วนที่เก็บไว้ให้ลูก กับเงินแบ่งที่จะสามารถใช้ได้ เงินที่ใช้ได้ตอนเนี้ย หมดแล้ว เงินที่เติมเกมนะผมจะเก็บเติมเกมไว้ส่วนหนึ่ง กับเงินใช้ชีวิตอ่ะสมมติเงินเดือนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะผมจะแบ่งเติมเกมประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไว้ใช้ของจุกจิกภายในบ้าน แบบพวกข้าวพวกของเล่นนู่นนี่นั่นไปซื้อให้ลูก แล้วก็อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคือจะเก็บไว้ทุกเดือน มันจะมีมันจะมันจะมีแบ่งเป็นสามส่วน แต่ตอนเนี้ยโดน ของผมมาโดนไปเดือนนี้โดนไป บ้านโดน โดนเดือนนี้น่าจะโดนแลกไปประมาณ เอ่อ ห้าแสนถึงหกแสนอะประมาณหกหกแสนเจ็ดแสนอะ ที่โดนไปอะ แต่ถ้ามาถ้าถ้าหลังวันที่สิบห้าได้อยู่ถ้าหลังวันที่สิบห้าผมเติมได้เยอะอยู่ ที่จีเดียวอยู่ข้างหน้า ถ้าหลังวันที่สิบห้าผมเติมได้ แล้วรถดูดอยู่ไหนอะกูไม่เห็นรถดูดสักคันเลยอะ เจไม่บ่นเหรอตกลงกันไว้แล้วตกลงกันไว้แล้ว ใครมาทำงานอยู่สองคนที่นี่เขาไม่คิดกันทำงานแล้วไม่ใช่หรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ยที่นี่เขาไม่ฮิตกันทำงานแล้วไม่ใช่หรอไอ้เหี้ยวอลแวร์ปะเนี่ย
ลุงสวัสดีครับ ใช่ครับลุงสวัสดีครับ
มึงกลับมาแล้วเหรอ
สบ ใช่ครับสบายดีไหมครับลุง
มึงออกแก๊งกูไป มึงออกแก๊งกูไปทำอะไรตอนนั้นนะ
อ่า มีเรื่องนิดหน่อยครับลุง
เรื่องอะไรวะตอนนั้นมึงขอออกแก๊งมาเรื่องอะไรนะ
ไม่ไม่ได้ขอครับลุง
เอ้ามึงออกไปเลยเหรอ
ใช่ครับผมก็จะมาขอโทษลุงด้วยที่แบบผมเคยผิด คำพูดกับลุงครับ
ผิดอะไรวะ
ขอโทษด้วยครับ
แล้วแล้วมึงไม่โดนฆ่าตายเหรอเนี่ยกูลืมแล้วอะ
ไม่ครับผมหนีครับตอนนั้นอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยมันคุณรื้อฟื้นก่อน ตอนนั้นมึงไม่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่ามึงคือรอดผู้รอดชีวิตแล้วเนี่ย
ใช่ครับลุง
งั้นมึงมาตายแทนเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
มึงมาตายใช่ไหมเนี่ยมึงกลับมาเนี่ย
อ่ะจะเอาผมตายเลยครับลุงไว้ชีวิตผมนะครับ
แล้วมึงกลับมาเล่นแล้วไง
ใช่ครับ
รันตลอดปะ
ก็ เดี๋ยวผมขอหาของหาของอะไรก่อนครับลุง
อ้าวแล้วของมึงหายไปไหนอะ
ยังอยู่ครับมีปลาฉลามมันเดียวครับ
กระจอกจัด
น่าจะขึ้นอาวุธ tier สูงๆหน่อยครับ
เออแล้วว่ากันแล้วกัน
ครับ
แต่ที่นี่เขาไม่มีใครทำงานแล้วมึงมาทำงานอะไรที่นี่เขาก็ทำงานกันอย่างอื่นแล้ว
ใช่เหรอครับลุง
เออยุคเก่าจัดไอ้เหี้ย
เขาทำงานอะไรครับ
ตกปลา
ผมกดไม่ทันเลยลุง
มันอยู่แถวไอ้นี่เว้ยงานอ่ะมันเนี่ยมึงเลี้ยวขวาไปใช่ป่ะ มันจะมีเกาะเกาะหนึ่งอ่ะมึงเห็นเกาะป่ะมึงมึงเปิดแผนที่ดูมันจะมีเกาะเนี้ย
ครับผม
เกาะเนี้ย
เกาะข้างบนเหรอครับ
ไม่เกาะข้างขวาดิมันจะไม่มันมันไม่โชว์ในแมป มันไม่โชว์ในแมป คือมันจะเป็นงานที่คนทำแล้วได้เงินเยอะสุดมึงต้องไปทำแล้วก็คิมันจะมีเรือให้เบิกบนเกาะมึงลองไปดูดิ
ใช่เหรอครับมันอยู่มันอยู่แถบไหนครับลุง
เออ เนี่ยด้านขวามึงเนี่ยไอ้โง่กูบอกมึงอยู่เนี่ยมึงเปิดแผนที่ดูแล้วมีขวามีเกาะเล็กๆอยู่เกาะนึงอะ เนี่ย
อ่าอ่าผมเห็นแล้วครับ
เออนั่นแหละเกาะนั้น
แล้วแล้วผมต้องไปไงครับผมไม่มีเรือครับ
มึงก็ขับรถไปดิแล้วก็ว่ายน้ำข้ามไปแล้วก็จะมีเรือเบิกตรงนู้น
โอเคครับโอเคครับ
เจอกันเจอกันตั้งใจทำงาน โอเค คนบาป ไอ้เหี้ย คนบาปจัด ไอ้เหี้ยนี่มันออกแก๊งไปมันหนีไปเหรอวะ แล้วตอนนั้นกูเอามันออกใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยฉลาดนะไอ้สัตว์พวกที่ไม่มา เฮ้ยชื่ออะไรเนี่ย ไอ้หนุ่ม
ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโคเคนครับ
มึงมาใครอ่ะ
มากับใครหมายถึงว่ามาทำงานเหรอครับ
เออ
มาคนเดียวครับ
เอาใช่เหรอแล้วตะกี้คนที่อยู่ด้วยคือใครอ่ะ
ไม่มีครับมีแต่น้องแมวเนี่ยครับ
ใครอยู่ไหมครับ
ครับนอนกี่โมง
จะได้
เอากูเห็นมึงมึงมากับอีกคนหนึ่งนะ
จะได้
มาคนเดียวครับมาคนเดียวครับ
เอาจริงเหรอเนี่ย ผมเคยแกล้งคนด้วยนะเว้ย ผมเคยแกล้งคนด้วยนะ ตอน ผมไปนครสวรรค์ใช่ปะ แล้วผมเจอคนขี่มอไซค์อยู่อะแล้วผมก็เปิดกระจกไปบอกว่า
ไหนวะจุกจุกอ่ะ
ไอ้นี่ นั่งสามมันไม่ดีนะซ้อนสามอะ เห็นเขาฮิตทำกันอะช่วงนั้นอะ อะไรทำอะไรกัน เหรอ ผมมาเป็นคนประเภทหนึ่งเว้ยที่เมียผมมันจะด่าผมตลอดเลยเว้ยผมมาเป็นคนชอบทัก ทักแม่งทุกอย่างอะ
บ้านหัวใจอ่ะโปร่งมากเลยอ่ะมาขายดิไม่มียาว่ะ
เมียผมจะชอบด่าผม ผมจะทักแม่งทุกอย่างอะเจอใครอยู่ข้างทางคนเดียวผมก็จะทัก เฮ้ยเห็นอะไรป่ะน่ะที่รัก กลิ่นอะไรวะอะไรประมาณเนี้ยผมมันเป็นคนชอบทักแต่มันไม่ดีนะเว้ยปากไวอะ ปากหมา ผมไม่รู้ไงตอนนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแรกตรง ข้างตลอก่อน
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเสื้อดำ
ครับผม ฮัลโหลครับว่าไงครับ
เสื้อขาวนี่แก๊งลาบปะ
<laughs>
ใช่ปะ
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ใช่แก๊งลาบเหรอ แก๊งก้อยอะ <laughs> ลาบก้อยอะ โอ้ยไอ้เหี้ย คนมันไปทำงานอยู่ไหนกันวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยที่ดูโคตรสวยอะเฮ้ยทำไมไอ้เหี้ยนี่มันแข็งอย่างวะ อ๋อมันชนไม่ได้นี่หว่า
พี่ให้ขายจุดสิบเลย
พี่ไปขายดิพี่มียาปะล่ะ
มันตำรวจไม่ถึงพี่พี่ชาลิฟสุดตำรวจไม่ถึงใช่ครับ
เออไม่ถึงเหรอ
ตำรวจไม่ถึงสิบ
ตินเพิ่งโดนยึดไปเมื่อกี้ครับ
เรียบร้อย
นี่เลยเหรออ่ะตำรวจไม่ถึงอะ
อ่ะมันโดนยึดหมดเลยพี่
ใช่
ใช่เหรอ ลูกเป็นไรอะ อ้วกเหรอ กินเยอะลูกกินเยอะครับเดี๋ยวรอถ้าอ้วกอีกก็เดี๋ยวพาไปหาหมอ กินเยอะ ไอ้เชี่ยตรงนี้น่าเอามาแข่งรถนะเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ว่ามัน โหยเหี้ยไกลอยู่อะ ได้เรื่องอยู่นะ